อ่ะพี่น้องสวัสดีครับ
มาหาป้ามาเป็นยังไง
โอ้ย
ได้วางมาเด้อ
เออไปหาจังไดล่ะนี่
มุดยิ่งเลยแหละ
แล้วบักทัดมุดยิ่งเลยวะ
มุดยิ่ง
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ยามแลงๆ อยู่บ้านบ้านยังก็บ้านทุ่งกวาบ่
อืมทุ่งกอก
ทุ่งกวาอยู่บ้านทุ่งกวาพี่น้อง เนี่ยวิว ยังก็ห้วยห้วยตะไม้ว่าซั่น ห้วยตะไม้ ใช่แล้วห้วยทางไงมันอยู่ทางไหนตะบุตร
ฮะ
ทางไงมันอยู่ทางไหน
พูดดิพูดทด
ใส่ ตกปลาก็มี โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสุดยอดเลย เนี่ยมีคนตกปลานำ อยู่ห้วยตาไม้พี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ เนี่ยจุบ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 อยู่ ใส่ปลามันบ่สวบ ทั้งพุ่นบ่เคลื่อนบ่
เออมาพาไปอีก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเบิ่งเขื่อนทางพุ่นก่อน ไป บรรยากาศสุดยอดเลยว่ะ งามสวยงามพี่น้อง โอ้ ท่านก็มักแห้งแล้วเนาะ นี่บรรยากาศพี่น้อง ห้วยตาไม้ วิวนี่สุดยอดเลย โอ้ยไม้แห้งนี่บ่บ่หล่นทางบ่ มันหล่นบ่
โหลดคือกัน
ส่วนนั้นมันบ่ท่วมหมดบ่แถวนี้ ช่วงปีกายนะ
ย่ำ รวมแล้วพูดคืนได้หมด
เออเออ
เขาเฮ็ดทางลาดยางรอบ
ตรงนี้มันบ่ โอ้ต้องเฮ็ดสูงกว่านี้ก็ได้ คือจังได
ก็ต้องเสริมขึ้นมาอีกแล้วเนาะ
เออ
ตะกี้หน้าตัวนี้สิจังสี่บ่น้ำท่วมหมดเลย
เป็น บ่ เขาก็เริ่มมั่นแล้ว
ไม่มันต้องสูงนี่คือจังสี่
เออ
มันไหนระดับนี่
เออแม่นอยู่เนี่ยต้องซ้ำนี่ โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย สุดยอด โอ้
หน้าคอยของใครเขา
ใส่ทนายเจ้า
หน้าพ่อแม่ข่อยหมดแบ่งกัน
ทางหุ่นบ่
อืมฟังผมแม่นหมด
เอาเขาคือบ่ได้เฮ็ดเขา
เขาเฮ็ดเขาได้ปลูกต้นไม้
โอ้อยู่ทางป้าป้าพุ่นบ่บ่
อืม
อิหยังเขาไปเฮ็ดหยังกันน่ะ
มาหากินเหล้ากันเหรอเนาะ
เอาบ่
หาของมาขาได้ยามคืน
บ่เอาไป
ขาแล้วก็ล่างใส่
อุ้ยงัวหลายเลย โอ้ยเงิน หลายแสนแน่เลยงัว
หัวเป็นล้านเด้
อืม ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยงัว
แต่มันเป็นงัวกระโดนเว้ย
โอ้บรรยากาศพี่น้องตัวสีขาวบ่ค่อยปานใดดอกสีแดงก็มักสีแดง นี่ไปดู โอ้ยงัวหลายเนาะพ่อใหญ่เนาะ คักโอ้ย คักขนาดเลย นี่พี่น้องสวนทุเรียน
นี่ของจัน
แวะเอาเบิ่งสวนทุเรียน
จันคุณทรัพย์
ฮะ
สวนทุเรียนจันคุณทรัพย์
จันทร์พุนทรัพย์
ของคุณศักดิ์
บอก โอ้สวนทุเรียนเขากำลังปลูกฮะ
หลานอีหญิงเนี่ย หลานนุกันทะลัก ของอีหมอนของบักแจก
นี่มันปลูกเพื่อนบ่
อืม
โอ้
ตัวนี้ล็อกข่อยคล้ายๆเอื่อยของผู้เพิ่นถ่ายข่อยผู้เพิ่นซิดเบ็ดบางหนึ่ง
เออบรรยากาศพี่น้องไง อ่ะไปเอา go home สวยงามมากมากเลย กลับบ้านเรา บรรยากาศ คลิปนี้ไว้สนิทได้เพียงนะ
หน้า
คลิปหน้าค่อยว่ากันไหมจวดจวด
หน้าแม่เฒ่าบอกทัดเรื่อง ยับ